โอเคครับผมนะฮะมามาพบกันแบบว่ามีเสียงกันบ้างแล้วกันนะครับอ่ะนะครับนะฮะสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยแล้วกันนะครับนะอันนี้ก็เป็นไลฟ์ของ Jumboh Guitar Fire แล้วกันนะครับหลายๆคนเนี่ยก็แบบเฮ้ย อยากฟังเสียงบ้าง <laughs> หรือเปล่า นะฮะก็ทักทายกันนะครับนะสำหรับเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ ทำคลิปแล้วก็พูดกันสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะใส่กันอย่างเดียวนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นการปรับ Zoom นะครับนะ G วัน X โฟร์ นะครับอันนี้ก็ต่อเข้ามิกเซอร์เลยนะครับทุกคลิปเนี่ยก็คือจะต่อเข้ามิกเซอร์โดยตรงเลยนี่ผ่านตรงนี้เลยนะครับขออนุญาตนะภาพมันอาจจะไม่เหมาะสมนิดนึง มีแก้วด้วย <laughs> มิกเซอร์นี่เลยนะครับนะอ่าหลายๆคนก็จะมีปัญหานะครับในเรื่องของการแบบว่าเฮ้ยต่อเข้ามิกเซอร์แล้วมันบี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะไม่ต้องกังวลนะครับซื้อไฟล์ผมไปลงได้นะครับ <laughs> ขายของเลย ซื้อไฟล์ผมไปลงในเอฟเฟกต์หรือจะส่งเอฟเฟกต์มาเนี่ยแบบเนี้ยส่งมาลงได้นะครับผมก็จะลงให้อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงแบบว่าเสียงแตกนะส่วนใหญ่เสียง clean ไม่มีปัญหาแน่นอนในการต่อเข้ามิกเซอร์ถูกไหม จะมีปัญหาตรงเรื่องของเสียงแตกอ่ะอันนี้คือให้ฟังเสียงแตกนะ อ่านี่คือเสียงแบบว่าเสียงแตกใจโซโล่เลยนะครับจริงๆแล้วซูมเนี่ย เดี๋ยวนี้ทำเอฟเฟกต์ออกมาเสียงค่อนข้างดีมากดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลย นะครับแน่นอนครับมันต้องพัฒนาถ้าไม่พัฒนาอยู่ยากเพราะเดี๋ยวนี้มี Line Kemper ใช่ไหม Quad Cortex โอ้โห Line Six นี่แบบว่าพัฒนากันแบบไปไกลมากนะครับนะโอ้โหเดี๋ยวนี้แบบว่ามีการ clone amp กันได้แล้วด้วยนะครับแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้ มันเขาเรียกว่าเทคโนโลยีหรือ การเล่นกีตาร์แล้วมันเปลี่ยนไปจริงไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต่อเข้ามิกเซอร์หรือมันมีซอฟต์แวร์ใน MacBook ของผมก็มีใน MacBook คือสามารถจะต่อเล่นได้เลยไม่ต้องยกเอฟเฟกต์ไว้แล้วเดี๋ยวนี้บางคนแบบว่าเอา MacBook ไปเล่นกับ Push Switch คือทั้งทำเพลงทั้งอัดได้เลยนะครับมันจบเลย นะครับเดี๋ยวนี้มันปฏิเสธไม่ได้แล้วที่จะต่อกีตาร์เข้าไปยังมิกเซอร์แล้ว สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้แต่ควรต้องมีคือ ไอ อาร์ นั่นเอง ไอ อาร์ ก็คือการจำลอง cabinet จำลองการจ่อไมค์นั่นเองนะครับและความก้างเอ้ยความความกว้างเล่นเสียงอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะมันปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นไม่ได้นะครับนะ เดี๋ยวนี้นะครับจะต้องเราต้องเขาเรียกว่ามือกีตาร์ยุคเก่าๆหรือหรือคนเล่นกีตาร์ทั่วไปต้อง เรียนรู้เลยนะครับต้องเรียนรู้นะครับอ่ะโอเคก็ อันนี้เป็นคลิป test เฉยๆ <laughs> test เสียงนะครับว่ามันออกดีหรือเปล่าอย่างไงก็ ติชมกันมาได้เดี๋ยวผมจะเอาขาตั้งไมค์มานะฮะอันนี้ผมขออนุญาตถือไปก่อนเพราะว่าทำงาน test ไปก่อนเนาะ อ่าก็ จัดไปโอเคนะครับประมาณนี้นะครับนะสำหรับใครที่ กังวลนะอย่างที่บอกไปนะครับไม่ต้องกังวลแล้วนะครับนะ Jumboh Guitar Fire มีทุกไฟล์เสียงมีทุกเอฟเฟกต์นะครับในการต่อเข้ามิกเซอร์นะครับต่อตรงๆเลยนะครับเนี่ยอ่ะผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวบางคนจะไม่ต่อผ่าน ไอ อาร์ ไม่ผ่านนะฮะ นี่สายเส้นนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะเนี่ย นี่คือสายเส้นเดียวกัน ต่อแบบนี้ดิบๆเลยเข้าไปยังมิกเซอร์เลยตรงๆไม่ต้องผ่าน ไอ อาร์ คือวันนี้เราถ้าเราเจอคนปรับเป็น มันไม่ต้องใช้อะไรเสริมเลยนะครับ ไม่ต้องใช้แบบเอ่อ ไอ อาร์ ข้างนอกมาเสริมมาเติมแต่งเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยทุกเอฟเฟกต์มันติมันมีเขาเรียกว่าการจำลองลำโพง cabinet อะไรพวกนี้อยู่แล้วก็โหมดในการใช้งานคือมันเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่า โหมด ต่อหน้า amp ต่อออก line phone อะไรต่างๆเนี่ยมันเลือกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะเราต้องศึกษาเราต้องเจอคนจริงๆนะครับ ถ้าเราเจอคนไม่จริงเนี่ยบางทีเราไปอ่านในคอมเมนต์อะไรเงี้ยพี่ๆไปอ่านมา น้องจัมโบ้ทำไม ต่อเข้ามิกเซอร์มันบี้ต่อเข้าหน้าตู้มันบี้โอ้โหแค่ต่อแค่นั้นยังบี้อะครับคุณคิดดู นะครับเพราะว่าอะไรเพราะเจอคนไม่เป็นไง เราก็ไปเสพสิ่งที่มันไม่จริงไงถูกไหมแล้วเราก็มากังวลใจเองแต่ถ้าเรามาเจอของจริงเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะฮะ คือคุณจะเล่นอะไรก็ได้ คุณจะต่อเข้าหน้าตู้หรือคุณจะต่อเข้า return หรือจะต่อมิกเซอร์ คุณฟังเสียงเราได้เลย นะครับอ่าโอเคประมาณนี้ครับผม